ถ้ากดได้ถ้ามิเตอร์ร้องเมื่อไหร่นะครับเรากดสตาร์ทติดได้ทันทีนะครับ จริงไหม ว้าย ลำบากจัง เป็นไงครับ สตาร์ทได้แล้วนะครับ ดับนะครับ นะเพราะฉะนั้น จำเป็นต้องเปลี่ยนสวิตช์ off run ทั้งชุดนะครับเพราะ เสียยังไงเสียเพราะแผ่นพลาสติกนี่มันโค้งนะครับ หรือ ถ้ามันไม่มี ก็หากระดาษทรายมาขัดเอานะครับแต่มันจะอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็เป็นอีกนะครับ <laughs> ผมแนะนำนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา ให้เปลี่ยนนะครับมันอาจจะแพงสักหน่อยนึงแต่ก็ดีกว่ามีปัญหานะครับ แล้วลูกค้ามาก็ เสียความรู้สึกนะครับว่าเรา ช่างซ่อมแล้วมันไม่เห็นหายนะประมาณนี้นะครับ ก็ตัดปัญหาไปด้วยการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเข้าไปคืนนะครับแล้วเราสตาร์ทดูมันจะติดไหม ใส่ให้เข้าล็อกนะครับ โอเคเอาใหม่ สตาร์ท ได้นะครับอันนี้ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ นะฮะเป็นเพราะหน้าสัมผัสนี่แหละนะครับ เนี่ย มันแตกต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่นะครับ โอเค นะฮะ ในส่วนของ รีเลย์สตาร์ทนะครับ ทำงานปกติยังไม่เสียนะครับ ก็ ปัญหาก็มีอยู่2อย่าง ที่เราค้นหาแล้วเจอจุดเสียนะครับก็คือ สวิตช์ตัวนี้1นะครับ ถ่านไดสตาร์ท2นะครับแล้วก็สวิตช์สตาร์ท3นะครับ ถ้าเป็นสวิตช์สตาร์ทก็แค่ถอดออกมาแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับหน้าสัมผัส มันก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ปล่อยไว้สักพักหนึ่งมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้นะครับ ต้องสั่งอะไรมาเปลี่ยนนะฮะ ก็เป็นเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆที่นำมาแบ่งกันนะครับ สำหรับ เพื่อนๆช่างนะครับที่ค้นหาสาเหตุไม่เจอ เฮ้ยมันเป็นอะไรวะมันไม่หายสักทีนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะฮะ ขดลวดเปลี่ยนแล้วแผ่นชาร์จเปลี่ยนแล้วนะครับ อาการเหมือนแบตเตอรี่ไฟอ่อนนะครับกดสตาร์ทแล้วมันไม่ติดนะครับ สาเหตุเป็นเพราะ ถ่านไดหมดนะฮะแล้วก็ สวิตช์สตาร์ทไม่ดีนะครับแล้วก็สวิตช์ off run ไม่ดีนะครับ ซึ่งส่งผลให้การตรวจเช็คเนี่ย มันหายากนะครับ เพราะมันไม่ดับไปเลยหรือมันไม่ติดไปเลยนะครับมันติดบ้างไม่ติดบ้างกดได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ มันก็เลยเป็นปัญหาโลกแตกนะครับสำหรับเพื่อนช่าง หลายท่านนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอการค้นหาจุดเสียของ รถ R15 คันนี้นะครับ ก็มีอยู่ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอขยับกล้องหน่อย <laughs> นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมต้องไปสั่ง อะไหล่ชิ้นนี้มาเปลี่ยนก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่อะไหล่เลยนะครับเพราะว่า สั่งอะไหล่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า มันจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ ชุดสวิตช์แฮนด์อันใหม่นะครับ อันนึงก็หลายร้อยบาทอยู่นะครับชิ้นนึงอ่ะ ของใหม่ ของเก่านะครับ ลองกันเลยเป็นยังไงเดี๋ยวลองอันนี้ก่อน ดูว่าวันนี้มันจะสตาร์ทติดไหมนะครับ วันใหม่แล้วนะ เปิดแล้ว สตาร์ทดู ได้อยู่นะครับ แล้วจะลองปิด สตาร์ทใหม่ ได้ วันนี้ได้ ไม่ใช่ วันนี้ได้และตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็น่าจะยังได้อยู่ แต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะเป็นอีกนะครับเพราะฉะนั้น ขี้เกียจมีปัญหาตัดปัญหานะครับ ด้วยการเปลี่ยนใหม่เลยนะ ชุดใหม่นะครับลองดู เป็นยังไง เสียงปั๊มทำงานอยู่ ก็เป็นอันว่า โอเค นะครับ อยู่ใกล้ถนนเสียงก็จะดังแบบนี้นะฮะ รถวิ่งผ่านนะครับ ก็ปัญหาที่เราต้องค้นหา นะสาเหตุ ก็จะมีอยู่ 4-5 จุดด้วยกันนะครับก็มี 1 สวิตช์สตาร์ท 2 สวิตช์ off run 3 รีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับในตอนต้นคลิปผมพูดผิด เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยว <laughs> พอดีมองไปเจอรีเลย์ไฟเลี้ยวมันอยู่ติดกันก็เลยเผลอไปพูดรีเลย์ไฟเลี้ยวนะฮะจริงๆมันคือรีเลย์สตาร์ทนะครับแล้วก็ ไดสตาร์ทนะฮะ ก็ 3-4 ที่เดียวกันนะครับ ที่ต้องเช็คอีกอย่างหนึ่ง อีกจุดหนึ่งนะครับสาย ground ตรง แบตเตอรี่นะครับขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับจะมีสายสีดำ2เส้นที่เป็นปลั๊กเสียบกลมๆนะครับเสียบกับสายกาวให้เช็คตรงนั้นด้วยนะครับถ้ามันหลวมก็ให้ทำการบีบหางปลา บีบตัวเสียบให้มันแน่นนะครับแล้วก็เสียบสายเข้าไปฮะ โอเคอันนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับของใหม่เนี่ย ใช้งานได้ดีเลย แต่ เดี๋ยวผมจะประกอบ เข้าที่ให้เหมือนเดิมนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมส่งงานลูกค้านะครับ สำหรับใครที่ประสบพบเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็ให้ตรวจเช็คก็ 4-5 จุดนี้นะครับ ถ้าใครเช็คแล้ว ไม่หายนะครับก็คอมเมนต์มาถามไถ่กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบโอเคนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้ นะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ